โอเคครับผม มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับชาวจักรยานเห็น <coughs> ในตัวนี้น่าจะรู้แล้วนะว่าเป็นอะไรนะครับ โอดินนะครับเป็นล้อนะเดี๋ยวมา unbox กันนะครับ ตัดกันสดๆเลยของเพิ่งมาส่ง ของเพิ่งมาส่งของเพิ่งมาส่งนะครับ ตัดกันเลย กล่องสภาพ ดูดีนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอาจจะมีเทปอะไรติดมา จากร้านนะครับเพราะว่าทางร้านเขาคงต้องเช็คของแหละว่า เขาได้มาพร้อมขายหรือเปล่านะครับผม ก่อนจะส่งมาให้ลูกค้าเขาน่าเช็คดูให้ อีกหนึ่งทีแล้วนะครับ ความหนาของกล่องดูดีเลย ก็คือหนาเลยนั่นแหละ ปึ๊บ ม็อบมี พวกอะไรเนี่ยใบรับประกันนะครับผม พวกนี้ต้องมีใบรับประกันนะครับ เดี๋ยวผมยกออกก่อนนะเดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันอีกที นี่นะครับเป็นซี่สำรอง ให้2เส้น นะครับ นี่ ล้อมา สองข้างนะครับหน้าหลังแล้วก็ข้างในกล่องไม่มีแล้วละเดี๋ยวขอตัดคลิป เดี๋ยวเรามาดู ใกล้ๆกันนะครับว่า หน้าตามันเป็นอย่างไร โอเคนะครับตะกี้แกะละเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเรื่องกล่องอีกทีนะครับ ก็จะมีเขียนเลย Odin Always on the road นะครับผมลวดลายก็จะเป็นประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งประมาณนี้นะครับผม ในกล่องนี่คือแกะไปแล้วไม่มีอะไรแล้วนะมีฟองน้ำรองนะครับ เขียนข้างในกล่องด้วยนี้คือด้านข้างนะครับผม กล่องปลอดภัยดีนะครับมีความหนาเลยแหละ แพ็กเกจ ดีเลย เดี๋ยวไปดูต่อนะครับดูส่วนของ ล้อตรงนู้นเดี๋ยวขอจัดแจงสถานที่แป๊บหนึ่ง มาดูต่อนะครับข้างในก็จะมีล้อหน้าหลัง ใบรับประกันนะครับเก็บไว้ก่อน มีซี่สำรองให้อยู่2เส้นนะครับผม รุ่นนี้เป็นโอดิน ซี่คาร์บอนนะ มือเดียว สามารถแกะได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวขอหยุดคลิปนะ คิดว่าน่าจะ ได้อยู่ โอเคขอหยุดคลิปดีกว่านะครับเดี๋ยวดูทีนึง มาต่อกันนะครับ นี่อันนี้แสงมันเข้านะครับน่าจะเห็นความเป็นของ ความเขาเรียกแหละ ความเป็นคาร์บอนของซี่มันโอ้พูดก็ไม่ถูกนี่ครับ แดดมันโดนสะท้อนน่าจะเห็นเป็นเส้นใยอยู่นะครับรุ่นนี้เป็นซี่คาร์บอนนะครับโอดิน ขอบ60 60นะครับผม นี่เลยโอดินปี 2025มั้ง จะไม่ผิดนะครับอันนี้ผมเลือกเป็นลาย ขาวนะครับจริงๆมีลายขาวกับลายดำนะผมก็ชอบดำนะครับผม นี่สติกเกอร์มันเขียนว่า V Spin นะจริงๆคือมันอันเดียวกันนั่นแหละ แล้วก็มี เป็น เหมือน ใบ คู่มือนะครับผม นี่ติดมากับล้ออันนี้ล้อหน้าครับเป็นล้อดิสเบรกนะครับผม ดุมก็เป็น โอดิน นะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อนพอดีกล้องวายมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ผมเดินมาหาแสงนะครับนี่ชัดเจนแสงชัด โอดินเซรามิก นะครับหน้าตาของการขึ้นซี่เป็นแบบนี้ซี่ตรงนะครับผม มี รอง ขอบล้อมาให้แล้วนะครับ หน้าตาเหมือนจะทำ tubeless ได้ด้วยนะขอบแบบนี้นะครับ เป็นขอบงัดนะ ใส่ยางงัดนะครับผม นี่เป็นหน้าตาของล้อหน้า พอเปลี่ยนมุมกล้องแล้วมันก็จะเก็บไม่หมดในการถือมือข้างเดียวนะครับ ล้อหน้าโอดินสีขาวนะครับมีสีขาวกับสีดำนะ ขอบ60ตัวขอบคาร์บอนออกสีด้านๆนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปดูล้อหลังกันต่อนะครับกับฟังเสียงโม่นิดนึงนะครับผม นี่นะครับหน้าตาของดุ่มล้อหลังนะจ๊ะ นี่เขารองรับไปถึง12เลยนะครับ แต่ถ้าใส่11ก็ใส่แหวนลงไป ตามนั้น หรือว่าท่านใดไม่รู้ก็ ให้ช่างเป็นคนจัดการนะครับเรา มีหน้าที่ปั่นอย่างเดียว นะครับ ซี่รั่วไอซี่รั่ว เราก็ไม่เคยใช้ซี่คาร์บอนนะติดคำว่าซี่ลวด ซี่คาร์บอนมันจะเป็นกลมๆตรงหัวนะครับแล้วก็มันมีแบนตรงกลาง แล้วก็มากลมหัวตรงเข้าหมุดนี้นะครับผม หน้าตาล้อหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยสีด้านแต่สติกเกอร์ขาว สีด้านแต่สติกเกอร์ขาวนะครับผม เดี๋ยวผมคงต้องไป เปลี่ยนมุมอีกละเพื่อจะจับสองมือในการหมุนดุมให้เพื่อนๆฟังนะครับผม เอาละครับอันนี้เป็นล้อหลังนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับไมค์ติดอยู่ตรงนี้นะครับ เสียงมันอาจจะดังกว่าปกติ จากการถ่ายตรงกับโทรศัพท์นะครับนิดหน่อยก็ยังดีฟังอาจจะดังนิดนึง มาฟังเสียงกันเลย ล้อตัวนี้นะครับจากสเปคนะครับผมยังไม่ได้อัพ60 คลิกนะมันอัพได้นะครับมันเป็นโม่ระบบ ratchet นะครับผมใช่ไหมอ่านถูกเลยเนาะอันนี้มันน่าจะเป็น36 คลิก มันอัพ60ได้นะครับเดี๋ยวโอกาสต่อไปเดี๋ยวเราใช้ไปก่อนแล้วเราค่อยลองอัพนะครับว่ามันจะยังไงแต่ส่วนมากเขาก็เพื่อนๆเขาใช้ล้อที่มันเป็นระบบนี้เขาจะไปอัพ60กันหมดเลย นะประมาณนี้นะครับผมสำหรับล้อโอดิน สวยงาม โอดิน60 60นะครับผม นี่สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่อีกนะครับผม ชั่งน้ำหนักล้อหน้านะครับ640นะครับ640ชั่งน้ำหนักล้อหลัง760นะครับผม760นะครับผม นี่น้ำหนักนะครับ เดี๋ยว ขึ้นรวมไว้ให้นะครับว่าสองข้างเป็นน้ำหนักเท่าไหร่นะครับตามสเปคเขาบอกว่า1 กิโล 2นะครับผม ไม่รู้จะตรงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูบวกดูนะครับผม